สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อุดฟันเจ็บไหมนะคะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยไปอุดฟันนะ ก็แล้วไม่กล้าด้วยกลัวนะคะว่าจะเจ็บ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คลิปนี้จะมีคำตอบเนาะว่าอุดฟันเนี่ยจะเจ็บไหม อย่างอื่นเนี่ยเรามาดูก่อนว่าทำไมเราจะต้องอุดฟันนะคะ สาเหตุหลักๆเลยนะคะ ที่เราต้องอุดฟัน เพราะว่าเรามีฟันผุค่ะ ลักษณะฟันผุก็คือฟันที่เป็นรูนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมักจะมีสีดำเนาะ หรืออาจจะไม่มีก็ได้ แต่หลักๆเลยเนี่ยก็คือ ฟันมีสภาวะเป็นรูนะคะบางคนอาจจะมีอาการเสียวฟัน ปวดฟันร่วมด้วยนะคะ เวลากินน้ำเย็นอะไรพวกนี้นะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยก็คือฟันสึกเนาะ อันนี้มักจะเกิด กับ คนที่แปรงฟันผิดวิธีนะคะ ก็ทำให้เกิดคอฟันสึกได้นะคะ ในกรณีนี้นี่ก็คือจะต้องมาอุดฟันเช่นเดียวกันเนาะ เรามาดูส่วนประกอบของฟันกันนะคะ ฟันที่เห็นในช่องปากของเราเนี่ยที่เป็นสีขาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าเคลือบฟันเนาะ พอถัดจากเคลือบฟันนะคะ ไปมันก็จะเป็น เนื้อฟันนะคะ เนื้อฟันที่มันเป็นสีเหลืองๆเนาะ ถัดจากเนื้อฟันไปก็จะเป็นโพรงประสาทฟันนะคะ ตรงนี้เป็นโพรงประสาทฟัน นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเหงือกนะคะ บริเวณรอบๆเนี่ยคือเป็นเหงือก อันนี้ก็คือเป็นกระดูกเบ้าฟันเนาะพอเรารู้ โครงสร้างรากฟันแล้วนะคะ มันจะเกี่ยวข้องอย่างไงนะคะ กับความเจ็บปวดของการเกิดฟันผุมาดูกันต่อไปนะคะ ฟันผุเนาะ มันก็จะแบ่งออกเป็นหลายระยะเนาะ หลักๆเลยเนี่ยทางการแล้วเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น4ระยะเนาะ ก็คือระยะแรกเนี่ยก็คือจะเป็นฟันผุ ที่ยังไม่มีอาการนะ ส่วนใหญ่ก็คือจะผุแค่ชั้นเคลือบผิวฟันตรงนี้ค่ะเนาะ แค่ชั้นฟันเคลือบฟันสีขาวๆที่เราเห็นในช่องปากเนาะ ระยะเนี้ยมักจะไม่มีอาการนะคะ แต่บางคนอาจจะแบบปกติเลยอาจจะมองแทบไม่เห็นรูฟันผุด้วยซ้ำนะคะ ก็คือจะต้องให้หมอมาตรวจถามว่าถ้าเรามาหาหมอแล้วพบฟันผุในระยะเนี้ยอุดแล้วจะมีอาการเจ็บไหม บอกเลยว่าไม่มีอาการเลยนะคะ แทบจะไม่เสียวไม่เจ็บไม่อะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ อาจจะเมื่อยปากเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่นานด้วยนะ ใช้เวลาอุดไม่นาน เพราะว่าฟันผุไม่ลึกนะคะ แล้วก็ผุนิดเดียวนะ สามารถใช้เวลาอุดเร็วไม่นานไม่เจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นควรที่จะถ้าใครรู้สึกแบบว่าตัวเองมีฟันผุไหมลองอ้าปากดูซิมีจุดดำๆไหมอะไรอย่างเงี้ยรีบมาพบทันตแพทย์นะคะ หรือหมอฟันเนาะเพื่อทำการรักษานะ แต่ถ้าเรายังไม่มาหาหมอในช่วงนี้ ฟันผุลุกลามไปเรื่อยๆนะคะ ระยะที่2เนี่ยจะเป็นระยะที่ส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้มักจะมาหาหมอนะคะ ก็คือเริ่มมีอาการเสียวฟันเนาะ ช่วงที่แบบกินของเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็มักจะมีอาการเสียวฟันแต่ก็หายประมาณเนี้ยก็เริ่มจะมาหาหมอกันละนะคะ หลักๆก็คือในระยะที่2เนาะ ถามว่าระยะนี้จะมีอาการเจ็บไหมนะคะ อันนี้ก็คือบางคนก็อาจจะมีอาการเสียวบ้างเนาะ อันนี้แล้วแต่อยู่ที่รอยฟันผุด้วยว่าผุลึกแค่ไหนนะคะ ถ้ายิ่งผุลึกใกล้โพรงประสาทฟันมากเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่จะเสียวมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเนาะ บางคนถึงขั้นต้องฉีดยาชาระหว่างการอุดฟันเลยก็มีนะคะ หรือบางคนอาจจะ อันนี้ก็อยู่ที่บุคคลด้วยนะ บางคนเป็นคนที่แบบทนความเจ็บทนความเสียวได้มากอย่างเงี้ย ก็ไม่เสียวอะไรมาก แต่ก็มีอาการเสียวเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่ามันผุถึงชั้นเนื้อฟันแล้วนะคะ ชั้นนี้ก็มันก็ต้องมีบ้างนะคะ ที่เสียวฟันนะ เจ็บกับเสียวถามว่าเหมือนกันไหมก็บอกไม่ได้เนาะ แต่มันเป็นอาการที่ทำให้เราทรมานนะคะ ก็ใช้คำว่าเจ็บก็ได้เนาะนะคะ ส่วนถ้าเรายังปล่อยทิ้งไว้อยู่นะคะ คิดว่าไม่เป็นอะไรหรอกนะคะ ปล่อยลุกลามไปเนาะ จนฟันผุเนี่ยทะลุไปที่โพรงประสาทฟันนะคะ อันนี้ไม่สามารถอุดได้แล้วนะคะ การรักษาก็คือต้องรักษารากฟันนะคะ หรือไม่ก็ รักษารากฟันหรือไม่ก็คือต้องถอนฟันนะสำหรับระยะที่3กับระยะที่4 เพราะว่ามันลุกลามเข้าไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้เป็นตุ่มหนองแล้วนะคะ ก็ต้องรักษารากเนาะ อันนี้รักษาโพรงประสาทฟันนะ หรือไม่ก็ถอนทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ฟันปลอมนะคะ ฟันหวอไปเลยเนาะ นะ ก็ภาพนี้ก็น่าจะตอบคำถามของ คนที่สงสัยนะคะว่าฟันผุไปอุดแล้วจะเกิดอาการเสียวไหมเจ็บไหมนะคะคำตอบก็คืออยู่ที่ลักษณะของฟันที่ผุค่ะ ถ้าผุลึก ถึงชั้นเนื้อฟันผุลึกมากอย่างเงี้ยโอกาสเสียวโอกาสเจ็บมันก็มีแน่นอนนะคะ แต่ถ้าผุเล็กๆน้อยๆนะคะ บางคนเนี่ยที่ถามคนไข้ที่เคยอุดให้มักจะแบบไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ ไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยสักนิดเลยนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนที่จะทำให้เราแบบขั้นตอนการอุดฟันเนาะที่จะทำให้เรารู้สึกเสียวฟันเจ็บฟันนะคะ มันก็จะมีขั้นตอนการกอฟันขั้นตอนเดียวเนาะ ขั้นตอนอื่นๆก็พอคุณหมอเขากอฟันเสร็จปุ๊บเขาก็จะใช้น้ำฉีดล้าง ใช้กรดปรับฟัน อันนี้มันก็จะรู้สึกเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวๆเฉยๆเนาะ มันก็ไม่เจ็บไม่อะไรอะค่ะ แค่รู้สึกเปรี้ยวๆแล้วเขาก็จะ ทาสารที่ติดเคลือบให้ติดกับ ตัวที่นั่นนะคะเนาะ แต่ถ้าเป็นอุดอีกแบบนึงวัสดุอุดที่เป็นสีเงินนะคะ เขาก็แค่กอแล้วก็อุดไปเลยนะคะ แล้วก็ขัดแต่งเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่เจ็บไม่อะไรเนาะ ขั้นตอนที่จะรู้สึกเจ็บแล้วก็รู้สึกเสียวก็มีขั้นตอนนี้ขั้นตอนเดียวเนาะ คือการกรอฟันนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับในเรื่องของ อุดฟันแล้วเจ็บไหมนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะคะ หรือประชาชนทั่วไปเนาะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย